สวัสดีครับวันนี้นะครับก็นำวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกขพารารามนะครับจะนำไปบรรจุกุนะครับที่สวน ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับสวนสมเด็จ พระพุทธาจารย์นะครับที่อำเภอพระยืนนะครับก็ เป็นพระที่ ของของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเองนะครับเป็นพระของหลวงพ่อนะครับที่ กุแตกในช่วงเดือน เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานปริวาสนะครับก็มีพระหลายพิมพ์อยู่นะ ก็เยอะอยู่นะผมว่าเป็นพันอ่ะพันกว่าแล้วได้นี่ก็พันหนึ่งแล้วเนี่ยถุงเล็กๆเนี่ย ไม่เกือบพันอ่ะ พันกว่านะครับ ไม่รู้พันเท่าไหร่นะ ถุงละร้อยนี่ก็ร้อยกว่านี่ไว้แจกนะครับไว้แจกผู้มาร่วมบุญนะครับ ซึ่งซึ่งผมก็ มานะครับเป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับนำรูปรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับไปด้วยนะครับ นะครับก็เอาไป นะครับเป็นสิริมงคลนะครับแก่ลูกศิษย์ลูกหาซึ่งในศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับสวนสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับพระยืน ที่อำเภอพระยืนขอนแก่นนะครับเป็นสายลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ที่มีความศรัทธาพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับนำไปถวาย เป็นพุทธบูชานี่เป็นพระของหลวงพ่อหมดเลยนะ นะครับเป็นพระของหลวงพ่อนะครับเป็นพระที่ คนถวายมาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ จะเป็นพระส่วนตัวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็มีนะครับเช่นพระเก่าๆเก่าๆยังไง ก็เป็นพระที่ทำยุคแรกๆอ่ะนะครับ ที่หลวงพ่อท่านทำนะไว้นะครับก็โมทนาสาธุบุญนะครับยังไงก็ฝากงานบุญนะครับถ้าเกิดใครอยากร่วมบุญก็โอนบัญชีปัจจัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เลยนะครับเดี๋ยว นะครับติดหาดูใน Google นะครับมีนะครับพระครูวิชัยสารคุณนะครับ นี่นะครับโมทนาสาธุบุญนะครับวันนี้ก็มาเป็นสักขีพยานด้วยกันนะครับก็คิดว่าได้ผมไม่ได้นับเนาะก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่า สองพัน หรือ สามพัน ได้น่าจะถึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับ สาธุครับ ครับเนื่องจากการไปครั้งนี้นะครับก็เป็นตัวแทนนะครับในนามพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกขพารามนะครับในวันที่สิบนะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ สวนสมเด็จนะครับพระพุทธพระพุทธาจารย์นะครับ ที่ อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับได้มีการหล่อพระขึ้นมานะครับจะเทพระหล่อพระนะครับ ซึ่งมีเป็นงานมหากุศลอย่างยิ่งนะครับการสร้างองค์พระนะครับ ได้มีแล้วก็ ทาง ผมนะครับพัฒนศิลป์นะครับ ก็เป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับนำวัตถุมงคลนะครับ ที่จะนำไปบรรจุนะครับใต้ฐานและก็ นำไปแจกแก่ผู้ร่วมงานนะครับแบ่งเป็นสองอย่างนะครับคือบรรจุแล้วก็ แจกนะครับแก่ผู้ร่วมงานนะครับ งานบุญนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับวัดพุทธโมกขพระรารามของเราเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราเนี่ย ก็ใครจะไปหาท่านนะครับท่านก็ จะ กราบท่านหรือไปเจอท่านท่านก็จะมี เขาเรียกว่าสิ่งกันลืมนะครับเป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะครับ จะได้แหวนหรือจะเป็นพระนะครับ แจกหมดนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อรวมแร่เนื้อทองทิพย์นะครับหรือฟอสซิลนะครับท่านให้หมดนะครับ ซึ่งเป็นถือว่าท่านได้ทรง ความเมตตานะครับต่อลูกศิษย์ลูกหานะครับเมตตาบารมีครับ นะครับผมก็กำลังจะขับรถไปนะครับสาธุด้วยนะครับ นมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับวันนี้ก็
อาสาธุ
มาในนามพระเดชพระคุณ เป็นตัวแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนนะครับก็ขยับเข้ามาในรูปนะครับ ก็ นะครับ ครับ ซึ่งได้นำพระพระของหลวงพ่อที่กู่แตกในเมื่อ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงปริวาสกรรม
อ๋อ
ครับกู่แตกแล้วก็จะนำมาถวายให้ที่นี่
อ่า
พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วแต่จะทำอะไรนะครับเพื่อพุทธศาสนานี่คือ จะแบ่งเป็นสองส่วนคือนี่คือจะ บรรจุแล้วแต่นะครับ
บรรจุ
ครับแล้วแต่นะแต่บรรจุบรรจุด้วย
ที่ว่าไปหลวงพี่ไป กราบ ขอกับพ่อมาก็บรรจุไปส่วนหนึ่งแล้ว
ครับโอ้สาธุสาธุอันนี้คือไว้แจกในงานนะครับไว้แจกงานพ่อให้มานะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อสาธุสาธุ
ครับก็คือว่ามาในนามพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นตัวแทน
อัน
นี่คือ
อันนี้จะเป็นที่บรรจุของของพ่อหนุนน่ะ
ครับ
จะเป็นสมเด็จองค์ปฐม
สาธุนะครับ
หลวงพี่บรรจุเข้าไปแล้วในนั้นน่ะ
ครับผมครับ
เออ
ก็ มาก็เลยมาผมก็มาเป็นตัวแทนแล้วก็มาเป็นส่งให้พ่อพูดไม่ได้ เอามาเป็นรูปพ่อมา
นี่แหละดีใจมากเลย
ครับผม ครับก็ สุดแท้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะจะทำยังไงเพราะว่าเพื่อพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาครับ
คือ ตอนตอนที่ไปขอพระท่านมาบรรจุที่แรกว่าจะสร้างพระใหญ่
ครับ
สักสิบเก้าเมตรหรือ ยี่สิบกว่าเมตรแต่ทีนี้
ครับ
คือเรายังรอเวลาอยู่ก็เลยอีกอย่างคนยังนึกภาพไม่เจอว่าพระองค์ปฐมปางเปิดโลกเป็นยังไงเขายังไม่รู้
ครับ
ทีนี้อาจารย์ก็เลย ไป ขอญาติธรรม ซึ่งมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นโมบายก็ได้นะ
ครับ
เป็นต้นแบบ
รูปแบบ
อ่าแต่ก็ไม่ได้ผิดสัจจะที่ว่าไปขอพระกับพ่อมา
ครับ
คือบรรจุไปแล้วส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วที่เหลือก็จะบรรจุพระใหญ่
ครับสาธุ
อีกต่อไป
ครับก็นี่คือเป็นวัดที่สองที่ในเครือข่ายที่
อ่า ใช่
ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อ
นี่คือโอ้ย ไปเข้าปฏิบัติธรรมกับพ่อน่ะน้ำตาไหล
ครับ
เออน้ำตาไหลเลย เพราะว่าพ่อเขาแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็น
ครับ
ทีแรกเราไม่เชื่อเออเราก็เอ๊ะ เขาอุปอ่า อุป
อุปโลก
อุปโลกเอาหรือเปล่า ไอเรา รู้สึกว่าประมาทท่านละในใจ
ครับ
วันนั้นก็เลย สวดมนต์ตั้งแต่หกโมงเย็น มันจะครบรอบอีกทีคือหกโมงเช้าใช่ไหม
ครับ
โอ้โห พอ จะถึงช่วงสุดท้ายช่วงที่พ่อเขาโปรยข้าวตอกกับ ดอกดาวเรืองใช่ไหม
ครับ
พระอาจารย์ก็หลับตาสวดกับเขาเนี่ยอยู่ๆไฟลอยเป็น
ครับ
ตามเม็ดเม็ดเอเม็ดดอกดาวเรืองกับ
ครับ
กับเม็ดเอ่อข้าวตอกเนี่ย
ครับ
ไอเราก็ลืมตาดูอ้าว ตาฝาดหรือเปล่าหลับตาใหม่เป็นไฟวูบวูบวูบทีนี้นะมันสะอื้นอ่ะ
ครับ
มันสะอื้นแบบว่าปึ๊มันปิติ ก็เลยกราบท่านโอ้ยกราบเลย
ครับ
กราบฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็ กราบขอเข้ามาไปในตัว <laughs> ที่เราเราปามาท่านไปเคยไป
ครับผม
ไปฝึก พุทโธระเบิดกับท่านอ่ะ
ครับ
เออ ไอเราไม่เห็นกับเขาเนาะเราก็เลย
ครับ
มันก็เลยเป็นเหตุให้เรา ทีแรกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ครับผม
พอมาวันนั้นแหละ โอ้น้ำตาไหลเลย
ครับ
นี่รักพ่อคนเดียว
รักพ่อเลยครับก็พี่ลองถ่ายให้เขาดูด้วยว่าตรงนี้นะครับว่าเป็นพระที่เอามาจากพ่อแล้วก็มาทำสารต่อนะครับตามพ่อ
เออ อ่าสาธุ
เป็นพยานสักขีพยานเทวดาแล้วก็เป็นพระสงฆ์
อันนี้จะบรรจุแล้วก็ส่วนหนึ่ง ก็จะเก็บให้ลูกศิษย์จะแบ่งเป็นสามส่วน
ครับ
ถ้าลูกศิษย์นี่คือเราเราไม่แจกมั่วไง คือเราจะให้เฉพาะคนที่อยากได้จริงๆ
ครับ
เราไม่ได้วิ่งแจก
ครับ ก็สุดแท้แต่
คนที่เขามาร่วมทำบุญกับเรา
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็บรรจุนี่
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งคือจะบรรจุพระใหญ่ที่ ให้ดำริกับพ่อหนุนไว้
ครับ
ว่า ถ้าผมได้สร้างพระใหญ่สิบเก้าเมตร ขึ้น
ครับ
ผมจะให้พ่อมาปลุกเสก อ่า
สาธุ
แล้วก็ถ้าเกิดว่า หลวงพี่อาจารย์เนี่ย
ครับ
มีบารมีเต็ม
ครับ
จะไปช่วยพ่อสร้างวัด
สา
ที่พุทธโมกข์
สาธุครับผม
นี่ คำนี้นี่พูดกับพ่อตลอดเลย
ครับ
ตอนที่นำปัจจัยก็ดีนำเข้าไปกราบนมัสการท่านก็ดีจะจะพูดจากคำนี้อยู่ตลอด
ครับ
ว่า ขอให้ลูกมีบารมีขอลูกได้สร้างพระใหญ่ลูกจะได้มาช่วยพ่อว่าอย่างนี้
ครับ
ก็เลยยกขันวันนั้นว่าอ่าไปตอนไปเข้าไปกราบนมัสการแล้วก็ไปถวายปัจจัยท่านก็ กราบท่านว่าอยากจะไปยกขันห้าเป็นฝากตัวเป็นลูกได้ไหมท่านบอกว่าโอ้ยเป็นแล้วเป็นลูกแล้วเป็นแล้วเขาว่าอย่างนั้นเราก็เลย
ครับ ครับ
องค์นี้รักสุดใจเลย
สาธุครับ
ไม่เปลี่ยนใจแน่นอน
เรียนใจแน่นอนโอเคนะครับก็ตามถูกพ่อแม่ครูบาอาจารย์แปลงเป็นสัดเป็นส่วนคือถวายเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นทางการ
สาธุสาธุพ่อท่านก็รู้เนาะ รู้ด้วยจิตแน่นอนละ
รู้ครับเพราะรู้ว่าท่านเลือกคนมาว่า
เออ
เรียกลูกศิษย์ลูกหามาว่าคนสนิทมาว่าเอาไปนี่เอาไปเอาไปแล้วแต่จะทำอะไรผมก็เลย
ใช่
เอาไปสร้างแกะสร้างอ่าในอ่าเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อแผ่นดินพุทธเพื่อสาธารณประโยชน์พ่อท่านบอกมาก็เลย
ใช่ ใช่ ใช่
เห็นคนที่อ่าหมายถึงว่าเห็นอ่าที่เขาไปแล้วก็ได้ข่าวว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ศรัทธาพระเดชพระคุณหลวงพ่อมากก็เลยมาถวายครับผม
หัวใจถวายวัดแล้วก็หัวใจถวายหลวงปู่เรานี่
ครับผม
ไม่เปลี่ยนใจแน่นอน
สาธุครับสาธุครับผม
รักมากเลยองค์นี้
ครับผม
เพราะท่านเป็นตัวอย่างให้เราเห็นไง
ครับ
ท่านทำให้ดู
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ท่านไม่ใช่ บอกบอกแล้วก็สั่งสั่งงานอะไรแล้วก็ ไป
ครับ
แต่นี่ท่านทำให้ดูเลย
ครับ
มีมีองค์ไหนโดดขึ้นแมคโครตักดินใส่รถสิบล้อแล้วก็โดดลงจากแมคโครกระโดดขึ้นรถสิบล้อไปต่อ
ครับ
มีองค์เดียว
ครับ ท่านอุทิศจริงๆนะครับ
ใช่อุทิศจริงๆนี่แหละ
อุทิศเพื่อพระพุทธศาสนา
หลวงพี่ก็จะเจริญตามท่านแหละ
ครับสาธุสาธุเป็น
ขอให้มีบุญบารมีอย่างที่ตั้งใจไว้จริงๆอันดับแรกก็
ครับ
จะไปช่วยพ่อเลย
ครับ
ท่านอยากจะทำเจดีย์อยากทำ อ่า อะไรนะโบอ่า
พระอุโบพระอุโบสถนี่ละ
พระอุโบสถหินศิลา
ครับ
ถ้าหลวงพี่มีถ้าท่านยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าลูกศิษย์ท่านเยอะเดี๋ยวก็เสร็จใช่ไหมกว่าหลวงพี่จะมีบารมีไม่เสร็จไปหมด
ครับผม ก็ถือว่าได้ช่วยด้วยกันครับ
แล้ว เราเราก็ไปสร้างอย่างอื่นต่อใช่ไหม
ครับเป็นสร้างอย่างอื่นได้ช่วยด้วยกันครับด้วยกันครับผม
เออใช่ใช่
ก็เลยมา
โอ้ดีนะเป็นสิริมงคลมาก
ครับ ครับ
ที่มาวันนี้หลวงพี่ก็รู้แต่ว่า มีน้องจะเข้ามาหาเอาพระมาให้แต่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าองค์นี้มา
ครับ
องค์นี้มานี่ปลาบปลื้มมากเลย
ครับผมนี้มาครับ ครับผมก็เลยมา
ก็ นั่นแหละถ้ามีโอกาสจริงๆน่ะ อยากจะนิมนต์ท่านมา
ครับ
มาปลุกเสกพญานงพญานาคแล้วก็
เป็นมาเสริมสิริมงคลให้แก่สถานที่แห่งนี้
ใช่ใช่ใช่เขาถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่า ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองนะ
ครับ
เออ ถ้าได้มาก็ดีเลย
ครับมีโอกาสได้มาแน่ครับ
สาธุ
สาธุครับผม
ขอบใจมากๆเด้อดีใจมากเลยนะ
สาธุครับ สาธุครับผม
โอ้
สาธุ
ไม่รู้มาก่อนเลยว่า